ว่าไงสวัสดีหลังผม วันนี้เรากลับมาอยู่ที่ Commander Challenge ของ นาย Trenchtaser กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราได้เอาอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเราจะไปเอา Wave-Force กัน ในเวลา ยี่สิบสาม นาทีทีนี้ อ่า Rising Sun ประธาน Rising Sun อย่างไงมันก็ได้ Ally ไม่รู้ แต่ที่ผมอยากจะใช้คือผมอยากได้โซเวียตไปตี เพราะอะไร เพราะว่าอ่าที่ผมไม่ได้เกลียดคือผมไม่ได้เกลียดอะไรนะ ผมเกลียดอาอ่าอ่า คือจะจะเรียกแม่ไม้ก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ มันมันไม่ใช่ widow ไง คือ แม่ไม้สาวพรหมจรรย์อือฮึ คือถ้างั้นผมใช้ศัพท์เดิมกัน คือเนื่องจากที่ว่าพวกหยุ่นเนี่ยมันมีมันมีแม่ไม้ยิงธนูไง ผมเลยไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่ ผมเลยอยากได้ Twin Blade มากกว่าในภารกิจนี้ เอา Twin Blade ไปจัดการกับกำลังพลพวก infantry แล้วก็เอาไปจัดการฐานด้วย คือพ่อทุกสถาบันนั่นคือสิ่งที่เกิด ในอีกหลาย turn ผ่านไป
Kenji and I have made amends. Now you must prove yourself and defeat him before I raise my sword.
But since this barbarian won't get through me, you won't have to worry about that, Shinzo.
อันหนึ่งตอนนี้ผมกำลังมีอ่ามีมี tactic อยู่อย่างหนึ่งคือ
Construction complete.
ตอนนี้เราเอาสปุกนิกไป
Building. Building.
ไปหาตังเนี่ยน่าจะยากอยู่ เราซื้อสปุกนิกไปหาตังน่าจะยาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมใช้หลักสูตรที่ว่าเอา เอ็ม ซี วี ไปเลยดีกว่า เพราะตอนนี้
Construction complete.
คือโซเวียตมันมีดีตรงมี cluster crane ไง
New construction options.
พอมี cluster crane เสร็จปุ๊บลงเลย
Construction complete.
เสร็จปุ๊บลงมาตรงนี้เอาตังน่าจะช้าจะเร็วไม่รู้แต่รบกวนไปก่อนพอเสร็จปุ๊บเราเอา
Building.
cluster crane นี่แหละในการจัดการสร้างฐานที่อยู่บนบกนี้ไว้ มันก็เหมือน เอ็ม ซี วี อย่างหนึ่งแหละ แต่แค่ว่ามันมันไม่ใช่ เอ็ม ซี วี ไง มันก็คือฐาน
Construction complete.
อย่างน้อยมันก็ถือเป็นการประหยัดพลังงานนิดนึง
Building.
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวสร้างฐานป้องกันไว้ เพราะตอนนี้ฐานป้องกันมีอยู่สามมีเออไม่ใช่ดิฐานป้องกันมีอยู่สอง
Construction complete. New construction options.
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอา Oil Refinery เป็นหลักก่อน แล้วก็กันฐานเข้าไปอีกทีหนึ่งพอ Oil Refinery เสร็จปุ๊บเดี๋ยวอ่า น่าจะต้องใช้ Reactor อีกหนึ่ง เพราะว่า
Construction complete.
เราป้องกันฐานกันหนักอยู่
Building.
ภารกิจเนี้ย sentry gun ยังต่ำเลยนะ
Enemy units detected.
ย้ำว่า sentry gun ยังต่ำเลยสามถ้าเกิดเราจะอยู่ให้รอดในหนึ่งจุด อือฮึเดี๋ยวหยุดก่อน
Construction complete. On hold.
หยุดก่อนไม่ไหว
Cancel. Building.
พลังงานไม่พอ
Our base is under attack.
อืม พลังงานไม่พอเสร็จปุ๊บเราก็เอางี้เลยกัน
Building. Repairing.
สร้างนี้เสร็จปุ๊บเพราะ sentry gun น่าจะเสร็จช้ากว่า แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บ
Construction complete.
เดี๋ยวเอา cluster crane อะสร้างตัวกันอากาศไว้ตรงจุดนี้ เดี๋ยวผมจะให้ เอ็ม ซี วี เป็นตัวไอ้นี่ มามาประจำการตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าอาจจะขึ้นไปข้างบนก็ได้เพราะว่าผมไม่เห็นฐาน ฐานศัตรูมันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้
New construction options.
ก็คือเอาไปหาตังค์นั่นแหละนั่นคือประเด็น
Construction complete. Building.
อืม การฐานอย่างนี้ขอแน่ขอให้อยู่รอดนะ
Building.
ย้ำย้ำว่าขอให้ตัวเองอยู่รอดนะนี่คือประเด็น นี่เป็น tactic แปลกๆนิดนึงแต่ว่าคือหนึ่งที่ผมเล่นโซเวียตไม่ได้เลยนะ จะเอา Twin Blade <coughs> เนี่ยคือประเด็นที่ผมที่ผมเล่นโซเวียตคือ Twin Blade ไง เพราะพวกยุ่นอ่ะมันชอบเอา Archer Maiden มา แล้ว Archer Maiden อ่ะมันยิง
Construction complete.
มันยิง ดีไง
On hold. Building. Insufficient funds.
ประเด็นคือ Archer Maiden มา Archer Maiden อะไรแบบ
Enemy units detected. Construction complete.
Archer Maiden อ่ะยิงดี
Cancelled. Building.
ยิงดีในระดับที่ว่าอ่ามันยิงคนก็ได้มันยิงฐานก็ดีเลยการว่าผมไม่เอา ดีกว่าถ้าเกิด
Our base is under attack.
เราจะ
Cannot deploy here.
เอา วี เอ็กซ์ ไปสแปมอย่างเดียวเดี๋ยวทีนี้
New construction options.
เดี๋ยวต้องสร้าง reactor สักหนึ่งจุดเพราะว่าไอ้พวกนี้การไปด้วยเผื่อมีปัญหาอะไร
Construction complete. Building.
อ่าฮะ ตรงนี้
Construction complete. Insufficient funds.
พอเสร็จปุ๊บเอ่อเพราะตอนนี้เราน่าจะใช้พลังงานเยอะเพราะมีพวกฐานการฐานอะไรพวกนี้ด้วย พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยว เอ็ม ซี วี เตรียมขึ้นไปข้างบนต่อตอนนี้เรามีแร่สองจุดแล้ว
Construction complete.
แบบนี้ tactic มันมันมันหาแร่ง่ายอยู่แต่ว่าเราจะต้องผลิตทหารยังไงให้มันพอดีในการใช้เพราะภารกิจนี้ผมมองว่าเราจะใช้ MiG กับใช้อ่า Twin Blade เยอะ เยอะแบบเยอะแบบเบิ่มๆเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะแต่ทีเนี้ยข้อดีของพวกเนี้ยคือมัน
Building.
ข้อดีของพวกนี้มันดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปอัปเกรดมันตลอดไง
Enemy units detected.
เราไม่จำเป็นที่ต้องไปอัปเกรดอ่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกของประจำฐานหรือว่าแฟ้มแฟ้ม
Building.
เก็บข้อมูล
Our base is under attack.
แฟ้มเก็บผลงานอะไรพวกเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรพวกนั้น พวกโซเวียตอะแค่สร้าง Battle Lab ก็คือมันก็เอาได้หมดแล้วมันสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ทุกอย่างแล้วนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโซเวียต เดี๋ยวพอ super reactor เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเตรียมตัวเอา airfield ยาวๆเลย
Construction complete.
airfield ขึ้นบนบกเพราะว่าเราจะต้องใช้ airfield กันเยอะจะได้ผลิตกันอย่างง่ายๆทีเนี้ยเราต้องหาแร่ไปเรื่อยๆกันหาทรัพยากรจากทุกจุดที่เราจะหาได้จากทางน้ำน่าจะปลอดภัยสุดเพราะว่าไม่
Construction complete. New construction options.
น่าเห็นในพวกนี้มา
Enemy units detected.
คือไอ้มันจะมีฝั่งเนี้ย อ่าฝั่งสามนาฬิกากับฝั่ง อ่าแปดนาฬิกาที่ไปได้อยู่ฝั่งสิบเอ็ดนาฬิกาไม่คุ้มเสี่ยงฝั่งสิบนาฬิกามั้งน่าจะสิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละไม่คุ้มเสี่ยงนี่คือประเด็น
Building.
ไม่คุ้มเสี่ยงเพราะอะไรเพราะว่า ฐานมันอยู่นี่
Construction complete. New construction options.
ฐานมันอยู่นี่เลยไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่
New construction options.
ส่วนนี้ปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเอ่อ
Construction complete. Building.
ทีมหนึ่ง
Cancelled.
เอาเอาลงหนึ่งสร้าง สร้างลงแร่แล้วก็ลงสองเป็นนี่เดี๋ยวสลับกันหมดเลยนี่หว่าโอเค
Building.
งั้นตรงนี้ เอามิกก่อน
Building.
เอามิกออกมาก่อน Twin Blade ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามิกจำเป็นต้องใช้ เพราะบางทีเราเห็นเยอะ บางทีพวกนี้มันมาเยอะจำเป็นต้องดูต้องจำเป็นต้องเอามิกไว้ก่อน ไอ้ไอ้ที่ว่าเยอะเนี่ยคือแทงโก้นะ
Construction complete.
แทงโก้มันสู้เราด้วยจำนวนมันไม่ได้สู้ด้วยอาวุธเลย แล้วการว่า
Building.
เราเลยจำเป็นที่จะต้องเอามิกออกมาก่อน มิกอะมันสู้หนึ่งหนึ่งอะมันสู้ชนะแทงโก้อยู่แล้ว แต่ปัญหาประเด็นคือที่ว่าจำนวนไง แทง โก้น่าจะถูกกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิด
Enemy units detected. Construction complete.
เลยการว่าเราต้องมาระวังกันก่อน ส่วนพวก Iron Curtain อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ งั้นเอามิกออกมารัวๆก่อนเลยแล้วกัน
Building. Construction complete.
การผลิตแร่เป็นไปด้วยความปลอดภัย โอเค งั้นลงมา ทางนี้
Base is under attack.
ลงมาทางนี้ยอมเสีย เวลาเอ็ม
Insufficient funds.
ซี วี ยอมยอมบูบูหน่อยแล้วกัน โอเค มีพวกนี้มา มีพวกนี้มา งั้นเดี๋ยวสี่อ่ะ น่าจะรอด สี่น่าจะกันอันเดียวได้ นี่คือสี่นะ
Repairing.
สี่อ่ะจัดการ Steel Ronin หนึ่งตัวได้ แต่ถ้าเกิดมาเยอะกว่านี้ภาวนา เพราะตอนนี้ผมไม่มี Tesla Coil ผมไม่มี Tesla Coil ในการจัดการไก่พวกนี้ ตอนนี้เสียเวลาไปประมาณห้านาทีกับหกนาทีละ โอเค ออกมาสิ ออกสิ เอาเดี๋ยวจะติดกันเพื่อเนี่ย unit unit เลเวลสามมีปัญหานี้ก็คือชอบติด คือไม่มีไม่มีปัญญาคำนวณเองอ่ะ มันไม่เหมือนภาคสองนะ ภาคสองนี่คือ ดีมากนะ
Enemy units detected.
โอเคที่เหลือ
Building.
spam Twin Blade ได้
Building.
spam Twin Blade เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมากันหน้าหน้าบ้านไว้ก่อน กันหน้าบ้าน
Casualty ready.
เพราะว่าจำเป็นต้องกันไว้ก่อน เพราะว่า Steel Ronin มาไง ส่วนพวกเนี้ยยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราจัดการ
Building.
Steel Ronin ก็กันบ้านแบบเบิ่มๆเลยแล้วกัน อืมห้าลง สิทธิกันห้ากระบอก อือฮึ
Desolator airstrike ready.
ทีนี้น่า น่าจะลำบากอยู่
Enemy units detected.
แต่แต่ว่า Lector ตัวเดียวน่าจะแบกได้ โอเค มาละ เนี่ย
Our base is under attack.
นี่คือประเด็น คือสี่ต่อหนึ่งเนี่ย นี่คือสี่ต่อหนึ่งนี่ยังสู้ยากเลย
Construction complete.
เพราะว่า Steel Ronin มันยิงดีไง
Repairing.
มันฟันดี โอเค Twin Blade ออกมา มารวมกันอยู่ตรงนี้ รวมอยู่ตรงนี้ โอเค ส่วนที่เหลือจะไงไม่รู้ เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวเราอยู่ข้างบนนี่แหละ น่าจะโอเคสุดละ Battle Lab ไม่จำเป็น Battle Lab ภารกิจนี้ไม่จำเป็น เพราะว่าเราจะใช้แค่ Twin Blade เท่านั้น อืม แล้วเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพอ เอ็ม ซี วี มางี้ โอเค มาทางนี้แล้วก็มาสร้างตรงนี้เลยกันหวังว่าคงไม่โดนบุกนะ ถ้าโดนบุกนี่ชิบหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อือฮึงั้นเดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำกันจากเนี้ย จากนี้นะ โอเค ทีมมิกเป็นทีมหนึ่ง ทีม Twin Blade เป็นทีมสอง งั้นทีมหนึ่งมา มา scout ก่อน เดี๋ยวโอเค ทีมหนึ่งมา scout ส่วนนี้ทีมสองมา เอาสิ อยากสู้กับมิกใช่ไหมจัดไป แต่ว่าเดี๋ยวเจอ เจอ เจอไมเดนแป๊บนึง เจอไมเดน โอเค งั้นทีมสองมานี่ก่อน มาประจำการอยู่ตรงนี้ Archer โอ้ Archer Maiden ไม่น้อย แล้วก็มีไอ้พวก วี เอ็กซ์ อยู่ ถ้างั้น เดี๋ยว หนี หนีก่อน เดี๋ยวผมไปสร้าง barrack ด้านล่าง ไม่ใช่ดิ ไปสร้าง airfield ด้าน ล่าง
Enemy base detected.
โอ้ตอนนี้น่าลำบากอยู่โอเค วางแผนผิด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  วางแผนผิดจัดการเวียก่อน โอเค เดี๋ยวมารวมตัวอยู่ตรงนี้ รวมตัวอยู่นี้ก่อนอ่าตัวมิกน่าจะปลอดภัยเดี๋ยว น่าจะต้องสร้างอีกโรงหนึ่งไว้ตรงจุดนี้ เพราะว่าจะให้มันเป็นมิกโดยเฉพาะไงจะไม่ให้มันผลิต จะไม่ไม่ให้มันผลิต Twin Blade เพราะว่าเรามีปัญหาอยู่ อ่ะฮะ เดี๋ยวทีมสองทีมสองตรงนี้เป็นทีมสองโอเคมา ตอนนี้ไอ้พวกนี้โอ้โหการอากาศเยอะงั้นเราไปเล่นด้านหลังเลยดีกว่า มารวมตัวอยู่นี้ แล้วมาอยู่นี่เลยแล้วกัน เพราะตอนนี้ไอ้พวกนี้โอ้โหไอ้พวกนี้กันดีอยู่ หวังว่าตรงส่วนนี้น่าจะพอคุยกันได้ อือฮึไอ้ตัวเนี้ยก็คอยผลิตไปเรื่อยกัน ผลิตไปเรื่อยโอเคเพราะว่าเราจะต้องใช้บางส่วนในการกันบ้านด้วย ทีมนี้ลงมา เจอฐานใดปุ๊บอ่าจะโอเคเอ้ยโล่งอยู่โล่งอยู่งั้นจัดการ เอ็ม ซี วี ก่อนเลยแล้วกัน จัดการ เอ็ม ซี วี ก่อนเลยแล้วก็ที่เหลือตามมา จัดการชินโซเสร็จเอาแค่ชินโซไม่ไม่สามารถผลิตทหารมาตีกับเราได้แค่นั้นก่อนดีกว่า ส่วนจะยังไงเลยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่าฮะมิกจ๋า มิกมานี่ก่อน มิกคุ้มกัน มิกคุ้มกัน โอเคมิกชนะ ศึกนี้มิกชนะเราค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวนะเอาแค่พวกนี้ก่อน เอาแค่พวกนี้จัดการ barrack เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอ่อ เอ็ม ซี วี ย้ายไปไหนเราค่อยตามไป มันคงไม่ไป เอ่อย้ายไปใกล้ๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อือฮึ ปลอดภัย เอาสิอยากมาก็มา รอด บอทป๊อต มีบอทป๊อตโอเค บอทไม่สู้ บอทไม่สู้อ่าตัวไอ้นี่ผม โอเคจัดการไมเดนเสร็จปุ๊บจัดการกับตัวนี้ต่อ ทีมหนึ่งมา อือฮึเนี่ยต้องให้มันมันมันโฮกาวไว้อ่าตัวมิกอะผมแนะนำว่าจับจับโฮกาวไว้ ตัวมิกจับตัวตัวมิกอะจำเป็นที่ต้องจับโฮกาไว้เพราะว่ามันไอ้นี่ อืมโอเคมันมาจากนี้ ถ้ามาจากนี้เคลียร์ เอ็ม ซี วี เสร็จก็หมดพิษสงละ ก็คือถ้าเกิดเราเคลียร์ เอ็ม ซี วี เสร็จปุ๊บหมดพิษสงแน่นอนเพราะว่าเราไม่มีไอ้พวกนี้ไม่มีฐานอะไรให้ผลิตแล้ว ตัวมิกยังปลอดภัยงั้นมิกจัดการหน่อยโอเคผลิตตรงนี้แบบเต็มกำลังตรงนี้ปลอดภัยงั้นที่เหลือกลับ ตรงนี้สร้าง สร้างเสร็จปุ๊บทีนี้ทีม Twin Blade อ่ามาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้แล้วกลับฐานส่วนที่เหลืออ่ากันบ้านกันก่อน โอ้ยแต่อยู่รอดอยู่รอดอยู่รอดโอเค หยุดสายการผลิต หยุดสายการผลิตและจัดการผลิตมิกอย่างด่วนเพราะว่าเราจะเป็นต้องใช้แล้วก็อ่า นี่เลย ความจำเป็นอย่างยิ่งยวดคือเรื่องการหาตังค์ โอเคบอกว่าพวกนายควรจะกลับบ้านกันได้โอเคงั้นเรากลับโอ้ยเยอะ แปลว่าทักติกเนี้ยใช้ได้
Funds. Desolator dual airstrike ready.
ทักติกนี้ใช้ได้อยู่ นี่เดี๋ยวหนึ่งโอเคมิกกลับ มิกกลับมาก่อนส่วนที่เหลือ ตรงนี้มีอะไรโอเคมีแค่มิกที่มันประจำการตรงนี้
Construction complete.
ข้างบนไลฟ์พี่ส่ง ละ
On hold.
หมดปัญหาหมดปัญหาไม่ต้องกังวลอะไรละตัวข้างบนไม่มีปัญญามาผลิตอะไรต่อสู้เราละ
Base is under attack.
ที่เหลือก็แค่โชคเท่านั้นเพราะตอนนี้มีอ่ามีจุดที่เราจะต้องมากังวลอยู่
Building.
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดโรงงานตรงนี้สร้างเสร็จปุ๊บไม่น่ามีปัญหาต่อเราแค่จะต้องมา
Construction complete.
ดูตรงนี้
Enemy base detected.
ตัวอันนี้ไม่ค่อยกังวลหรอก วี เอ็กซ์ ไม่ค่อยกังวลแต่มีแทงโก้แหละที่ต้องมาทำกังวลกัน
Insufficient funds.
งั้นมิกมา งั้นโอเคอยู่กันบ้านกันนิดนึงตอนนี้มี Steel Ronin เป็นปัญหาอยู่ มี Steel Ronin เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมนี้เป็นทีมสองโอเค
Construction complete.
ทีมนี้เป็นทีมหนึ่ง โอเคกันกลับ ทีมสองกลับก่อน
A unit is under attack. Unit lost.
ตอนนี้ยังไม่พร้อม ตอนนี้ยังไม่พร้อมทีมสองเข้า ทีมสองเข้าทางนี้ทีมหนึ่งตามมาทีมหนึ่งตามมาทีมสองตามมา
Enemy base detected.
ทีมหนึ่งตามมาจัดการปรับเป็น hold ground ปรับเป็น hold ground แล้วก็เคลียร์พวกมัน เคลียร์เวกให้เสร็จเรียบร้อยส่วนที่เหลือตามมา เคลียร์พวก archer เรียบร้อยส่วนที่เหลือออกไป เราไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมีมาเช่เบตรงนี้โอเคขอบคุณมิกขอบคุณมากที่ช่วยสละเวลา
A unit is under attack.
อ่าเขาเรียกว่าสละชีวิต ตรงนี้ปลอดภัยไม่มีปัญหา มีแค่ตรงนี้แหละอ่าฮะ ตอนนี้ทีมนี้เป็นใบ
Enemy base detected.
ทีมซ้ายเป็นใบทีมขวาไม่รู้
Is under attack.
เราไม่ใช่ทีมขวาเป็นใบทีมซ้ายไม่รู้ อ่าฮะตอนเนี้ยเดี๋ยว ไอ้พวกนี้กลับก่อน
Enemy units detected.
กลับ น่าจะพอกันได้อยู่ถ้างั้นเดี๋ยวกลับบ้านด่วนเลย ตอนนี้
Building.
บ้านไม่ได้ กันบ้านไม่ได้
Is under attack. Building.
อ๋อลืมไปผมนี่แป๊บนึง
Building. On hold. Cancel. Building.
โอเคเดี๋ยวผลิตสาย
Building.
เดี๋ยวเออลืมไปลงสามไปนี่แป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนเวลามันเท่าไหร่ละ สิบสามนาทีพอคุยกันได้อยู่
Building.
สิบสามพอคุยกันได้ทีเนี้ยกันในพวกนี้ก่อน ไม่เห็น Twin Blade ในพื้นที่แล้ว ไม่เห็น Twin Blade ในพื้นที่เราแค่เอ่อ เตรียมไปจัดการแล้วกัน อ๋อโอ้แต่หายไปเยอะอยู่นะ
Enemy units detected.
หายไปเยอะอยู่ ทีมหนึ่งส่วนที่เหลือเป็นทีมสองมามะ
Enemy base detected.
ตรงนี้มีการกันเยอะอยู่
Construction complete.
โอเคพวกนี้มันใช้หลักสูตรนี้ อืม
Construction complete.
อ้อม น่าต้องใช้หลักสูตรอ้อมทีหนึ่งมา คือ Twin Blade จริงๆมันไม่ได้อึดนะมัน ไอ้นี่ไงคือมันเปาะแต่ว่าด้วยด้วยประสิทธิภาพไงผมเลยยอมยอมมัน
Desolator Delta airstrike
โอเค Twin Blade มาเรียบร้อยเอ้ยโอ้ยพวกนี้มันอยู่บนโอเคเดี๋ยวทีมนี้ตามเดี๋ยวทีมหนึ่งตามมา น่าจะต้องตายสักคันหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่งโอเคทีมหนึ่งจัดการนะ ทีมสองขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ ทีนี้ตัวตัวทาวตัว วี เอ็กซ์ Town น่าจะยังอันนี้ไม่ได้เพราะงั้นเดี๋ยวเราจัดการเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จเลยดีกว่า เราจัดการเคลียร์ตรงนี้ให้หายไปเลยดีกว่า แล้วก็เข้าไปจัดการตรงจุดที่เหลือทีนี้จัดการบาแลกัน จัดการการผลิตของฝั่งนู้นทีมหนึ่งตามมาคุ้มกัน
You may have taught the young one a lesson. Now it is time for me to teach you.
คือจะอะไรมาสอนถามจริงไก่แค่ทหารที่อยู่ตรงนู้นนิดเดียวนะ ใช่คือผมตัดกำลังชินโซไปก่อนแล้วไงเลยไม่ได้กังวลเลยมาก
Units detected.
มีแค่นี้โอ้ยเดี๋ยวเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ แต่ว่าเราจะจะจะสู้กับ Twin Blade ได้อย่างนั้นนะไม่มี
A unit is under attack.
ไม่มีแต่อุ้ยแต่มีคิวนี้ไอ้พวกนี้มาจากไหนกันเยอะแยะวะอืมช่างเถอะเราน่าจะทำไอ้พวกนี้ให้พังก่อนดีกว่า อืมจะมาจากตรงไหนแต่ว่าถ้าเกิดจะลงมาเงี้ยยาก อือฮึ งั้นเราปิดปิดปิดบัญชีตรงนี้เลยแล้วกันแต่ว่าน่าจะปิดยากถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันมาก่อนเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง โอเคงั้นจัดการ วี เอ็กซ์ ก่อน
Unit lost.
เยี่ยมโอเคงั้น วี เอ็กซ์ ที่เหลือออกไม้หมด วี เอ็กซ์ ไม่ใช่ดิเออไม่ใช่ วี เอ็กซ์ เอ่อ Twin Blade Twin Blade ที่เหลือออกมาทำงานให้หมด ส่วนที่เหลือจะยังไงค่อยว่ากัน อ๋อฮะใช่พวกเธอเก่งมากน่าจะตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายของฐานฝั่งซ้าย โอเคฐานฝั่งซ้ายเคลียร์
Attack. An enemy
ฐานฝั่งซ้ายปิดบัญชีต่อไปเหลือฐานฝั่งขวา ทหารของชินโซอย่าไปกังวลเลย เอ็ม ซี วี อยู่นี่มันเล็ง เอ็ม ซี วี ซึ่งมันมาไม่ได้ ทำไงได้โอเคงั้นจัดการพวกธนูกัน ใช่ตรงนี้เสร็จปุ๊บมีตรงนี้หนึ่งฐาน
A unit is under attack.
วี เอ็กซ์ number one บอกเลยภารกิจนี้ วี เอ็กซ์ number one แบบจริงจังจริงๆเดี๋ยวมันเหลือฐานโอเคเหลือฐานนี้งั้น มิกเดี๋ยวมิกมิกคุมเชิงไว้เราไปเคลียร์ด้านบนกันต่อ
What?
อะไร
I was going easy on you so the old man wouldn't fall asleep.
อะไรกูแค่ออมมือให้มึงไอ้แก่นั่นจะได้ไม่ต้องหลับเป็นตายไงโอเคเรียบร้อย วี เอ็กซ์ จัดการเคลียร์แต่ละจุดไปเลยตรงนี้ไม่น่ามีใครกันฐาน อ่าฮะ
A unit is under attack.
ส่วน เราจะรอดไม่รอดยังไงก็ ก็คือเรารอดแหละไอ้พวกนี้มันเล็ง เอ็ม ซี วี ไว้ไงให้ตายเถอะนี่เห็นจุดอ่อน map นี้อย่างหนึ่งนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่เรียกว่าจุดอ่อนใน map ดิจุดอ่อนในสคริปต์มากกว่าโอเค Mass Production
Production upgrade authorized.
บอกเลย ภารกิจนี้น่าจะเป็นภารกิจที่ผมหาตังค์ได้ดีและหาตังค์ได้เร็วที่สุดแล้วเพราะว่าเพราะอะไรเหรอ คุณดูคุณคุณดูโรงแร่ผมดิ รอบทิศเกือบรอบทิศ สี่มุม
Victorious.
triple
I have disgraced the Nagama family.
เอ้ยถ้าทำให้นากามะเสียชื่อไว้ ให้ตายเถอะลุงนี่กว่าจะผ่านได้ให้ตายเถอะ ชิบหายจริงๆอ่ะ เวลาที่ผมทำไม่ได้ สิบเจ็ด นาทีกับ แปด วินาที กับเวลาที่เขากำหนดไว้ ยี่สิบสาม ซึ่งก็ถือว่าโอเคหมดร้อนอยู่นิดนึงภารกิจนี้ แล้วก็เงินที่เราเก็บอยู่ในบัญชีตอนนี้ สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ใช่ และตอนนี้เราก็ได้ Wave-Force มาอยู่ในอาร์เซนอลเราแล้ว ตอนนี้เราเหลืออะไรเนี่ย โอเค สี่ ห้า หก ญี่ปุ่นเราเหลือ หก ตอนนี้ ally น่าจะเยอะสุดแล้ว แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซเวียตเป็นอันดับสอง ญี่ปุ่นเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็มีอะไรนี่ผมไม่ค่อยได้ ขอโทษนะอะไรคือที่เราไม่ได้ใช้นายนะคือไม่ใช่เพราะนายกากนะ แต่ว่านายมันช้าเกินไปไง โอเค ไม่มีจุดเพิ่ม เพราะฉะนั้นคลิปหน้าเราจะไปเอาอะไรกันต่อ ติดตามกันต่อไป เพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้ก็ตัดคลิปฮะ